คุณยงยุทธ ศรีจินดา เกษตรกรจากจังหวัดสมุทรสาคร ได้นำเชื้อราไตรโคเดอร์มามาใช้เพื่อการป้องกันโรคและกำจัดเชื้อราในสวนกล้วยไม้ของตนเอง สามารถใช้ทดแทนสารเคมี ช่วยลดต้นทุนการผลิตได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญทำให้กล้วยไม้มีคุณภาพ สวยงาม และเป็นที่ต้องการของตลาด
อันนี้คือเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ เป็นเชื้อราในการใช้ กำจัดราในวัสดุเครื่องปลูก นะครับไตรโคเดอร์มาในการทำเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยคือ เราจะซื้อเชื้อ ตัวหัวเชื้อเป็นน้ำหัวเชื้อนะครับจากมหาลัยเกษตรศาสตร์มาก็จะบรรจุใส่ขวดมา เสร็จแล้วเราจะขึ้นข้าวเปลือกมาเป็นตัวต่อเชื้อ โดยข้าวเปลือกเนี่ยไปนึ่ง ให้ข้าวสุก พอข้าวสุกแล้วเนี่ยเราก็มาจะ กรอกใส่ถุงถุงละครึ่งกิโลนะครับทิ้งไว้ให้อุ่นนิดนึง แล้วเราก็เอาเชื้อ หยอดในเม็ดข้าวสุกที่เรานึ่งไว้ หยอดไปประมาณ 1-2 หยดนะครับพอหยอดไปแล้วเนี่ยเชื้อเขาก็จะเดิน จนมาเป็นออกมาเป็นฝ้าขาวๆแล้วก็มาเป็นเขียวๆเนี่ยครับ ถึงจะใช้ได้ ถึงจะเอามาแช่น้ำมาขยายเชื้อนะครับ เชื้อหนึ่งในชุดหนึ่งเนี่ยที่จะทำเนี่ย ชุดหนึ่งตอนนี้10 กิโล นะครับ ในการทำเชื้อเอาไปใช้กล้วยไม้เนี่ยเราก็เอาเชื้อทั้งหมด10 กิโลเนี่ยมาเทรวมกัน คือเราต้องเอาเชื้อราเชื้อเม็ดข้าวสุกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเทใส่รวมกันในถัง20 ลิตรนะครับ เชื้อไตรโคเดอร์มา10 กิโลเนี่ย แล้วเดี๋ยวพอเชื้อใส่ไปทั้งหมดแล้วเราเขย่าให้เชื้อรวมกันก่อนแล้วเนี่ยในถุงเนี่ยก็เป็นเชื้อราทั้งหมดนะเราต้องซักน้ำที่มาละลายเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่ให้ได้ผลดีคือน้ำ RO น้ำกรอง ที่ผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้วแต่ถ้าเอาเชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยไปซักพวกน้ำบาดาลเนี่ยน้ำบาดาลหรือน้ำประปาทั่วไปอ่ะ มันจะได้ผลผลิตได้คุณภาพได้แตกต่างกันออกไปนะบางคนว่าพอทำไมเชื้อไตรโคเดอร์มาไม่สามารถเดินและผลผลิตได้เพราะว่าอย่างถ้าน้ำประปาก็จะมีคลอรีนอีก คลอรีนมันก็จะไปกัดกับตัวพวกนี้ทำปฏิกิริยาเคมีกัน มันก็ทำให้ประสิทธิภาพออกมาได้เต็มที่หรือไปผสมกับน้ำคลองน้ำบาดาลอะไรพวกนี้ มันก็อาจจะมีค่าน้ำซึ่ง ไม่นิ่ง ค่า pH ไม่ได้แล้วก็อาจจะมี สารแฝงลอยหรืออะไรที่ปลอมปนอยู่ แล้วฉีดเชื้อไตรโคเดอร์มาที่ฉีดให้ผลเนี่ยที่ผมทำการทดลองและที่ผมใช้อยู่อ่ะคือต้องฉีดตอนเย็นเท่านั้น ก่อนฉีดต้องพรมน้ำในแปลงก่อนเปิดสปริงเกอร์ให้น้ำแปลงมีความชุ่มชื้น แล้วก็เดินเชื้อ ตอนเย็นเพื่อไม่ให้เขาเจอแสงพอช่วงที่เขาไม่เจอแสงอาทิตย์ที่จัดๆเนี่ยเขาก็จะสามารถเดินเจาะเชื้อได้เลย แล้วพอวันถัดไปเนี่ย เขาก็อยู่มันแอบอยู่ใต้กาบแล้วอะแล้วมันมีความชื้นเขายังเดินต่อได้ เอาน้ำ5 ลิตรเนี่ยไปเทใส่ถัง100 ลิตร ไอ้100 ปี๊บ ใน5 ลิตรไปขยายในน้ำ100 ปี๊บ แล้วถ้าเกิดใส่เชื้อไตรโคเดอร์มาได้ผลเนี่ยต้องเดินแบบให้ปุ๋ย เราต้องใช้น้ำประมาณ2 ถัง2 ถังก็คือถังหนึ่ง100 ปี๊บ 2,000 ลิตรใช้ 4,000 ลิตร5 ลิตร5 ลิตรไปขยายได้ 2,000 ลิตรอันนี้ต้องทิ้งไว้ก่อนนะไม่ใช่ถ้าเกิดบางคนเข้าใจว่าพอ เอาเชื้อใส่ถุงละลายน้ำแล้วเนี่ยเอาไปเทใส่ถังเลยไม่ได้อีกอันเนี้ย ถ้าจะได้ผลดีอย่างน้อยต้องทิ้งไว้ 2-3 ชั่วโมง คือให้เชื้อเขามีการเดินตรงนี้ก่อนแล้วตอนพอเราไปเทใส่ถังเนี่ย เหมือนกับเชื้อตรงนี้มันเข้มข้นขึ้น พอไปใส่ถังปั่นเนี่ย ประมาณสักครึ่งชั่วโมง หลังจากใส่ถังแล้วปั่นครึ่งชั่วโมง เขาก็เอาไปใช้ได้เลย มันมีขั้นตอนบางครั้งถ้าเกิดเอาไปใช้ปุ๊บเทปุ๊บใช้ปุ๊บเลยเนี่ย เชื้อไม่เดิน แล้วก็บอกบางคนบอกว่าทำไมไม่ได้ผล ไอตอนเชื้ออยู่เงี้ยได้ผลแต่พอไปขยายเยอะๆเนี่ย คือเชื้อยังไม่ขยายตาม
การใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มานอกจากจะช่วยป้องกันโรคในกล้วยไม้แล้ว ยังช่วยให้รากของกล้วยไม้มีความแข็งแรง มีการเจริญเติบโตที่ดี ส่งผลให้ผลผลิตได้คุณภาพตรงกับความต้องการของตลาด และเป็นการทำการเกษตรที่ปลอดภัย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย